ยิง ad เข้าไปอัดเข้าไปเนี่ยอาจจะได้ยอดสูงขึ้น แต่เปอร์เซ็นต์มันอาจจะค่อยๆตกลง เพราะกลุ่มเป้าหมายมันอาจจะค่อยๆลดลง สวัสดีครับ ตั้งปวินนะครับกับตั้งหลักครับ วันนี้เราจะมาคุยกันกับหัวข้อที่พูดกันว่าการทุ่มงบลง ad หรือการทำโฆษณาเนี่ยจะช่วยให้ยอดพุ่งจริงหรือไม่นะครับคำนี้จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะตอบว่ามันแล้วแต่กรณีมากๆนะครับแล้วแต่ เคสแล้วแต่แคมเปญแล้วแต่ตัวธุรกิจแล้วแต่เวลาสถานะ แปลว่าอะไรแล้วสถานะไหนเวลาไหนใช้ได้เวลาไหนใช้ไม่ได้มาคุยกันครับอย่างแรกเลยคือการที่คุณทุ่มงบตุ้มลงไปใน ad เนี่ย นะครับมันมีโอกาสนะครับใช้คำว่ามีโอกาสนะว่ายอดขายจะสูงขึ้นตามเช่นแต่ก่อนเนี่ยเราใช้เงิน หนึ่งพัน บาทยิงโฆษณาแล้วได้ยอดขายมา สองพัน บาทนะครับหักอะไรไปแล้วอาจจะเหลือกำไรกี่ร้อยก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เราก็จะมาคิดง่ายๆว่าเอาในเมื่อมันอัตราสองต่อหนึ่งเนี่ยถ้าอย่างนั้นผมขอเพิ่มงบเป็นหมื่นบาทเลยได้ไหมคูณสิบก็น่าจะก็ได้กำไร สองหมื่น บาทถ้าทางทางทฤษฎีอาจจะใช่นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไป ad หรือโฆษณาเนี่ยมันจะอยู่บนบรรทัดฐานของการใช้ concept ของการ bidding หรือการประมูลราคา เช่นในระยะเวลา period นั้นๆหรือขณะเวลานั้นๆเนี่ยเช่นวันนี้เป็นต้นเนี่ย keyword อันนี้กลุ่มเป้าหมายอันนี้นะครับแล้วแต่แพลตฟอร์มนะครับมีคนที่มาเป็นคู่แข่งอยากยิงโฆษณาหาคนกลุ่มเดียวกันเนี่ยกี่คน แล้วแต่ละคนเนี่ยพร้อมจะจ่ายในราคาที่มากหรือน้อยเท่าไหร่แน่นอน bidding คือการประมูลคือการยอมที่จะจ่ายสูงกว่าถ้าวันนั้นคุณมีคู่แข่งวิ่งเข้ามาเยอะเดือนนั้นคุณมีคู่แข่งวิ่งเข้ามาเยอะค่า ad มันก็จะแพงขึ้นโดยเป็นปกตินะครับทีนี้พอพูดถึงคำนี้เนี่ยผมขออธิบายลึกอีกนิดนึงแล้วกัน ถ้าเราไปลองมองประเทศทางฝั่งที่เขายิง ad มาก่อนเราหรือประเทศที่เขาอาจจะมีคู่แข่งทางธุรกิจเยอะกว่ายกตัวอย่างเช่นทางฝั่งอเมริกาเนี่ย ทางฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะมีค่า ad ที่สูงกว่าเมืองไทยหลายเท่าตัวนะครับแล้วก็ของบ้านเรามันจะอยู่เท่านี้ไหมมันจะขึ้นไปอีกไหมถ้าตามทฤษฎีก็คือน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมันคือการ bidding ธุรกิจเป็นที่ที่จะมีแต่คนกระโดดเข้ามาเพิ่มมีผู้คู่แข่งรายใหม่ผู้เล่นรายใหม่เกิดขึ้นทุกวันนะครับก็จะทำให้มีคนกระโดดเข้ามาในแต่ละธุรกิจมากขึ้นก็จะมีการยอมจ่ายที่สูงขึ้นและถ้าเกิดเป็นคู่แข่งที่เป็นเจ้าใหญ่เช่นบริษัทใหญ่ๆ corporate เจ้าใหญ่ๆเขามาทำแบรนด์อยู่ในธุรกิจเดียวกันกับของคุณ อันนั้นคุณอาจจะต้องกังวลแล้วนะว่าเขาจะอัดงบเท่าไหร่นะครับโอเคทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้งบหรือ budget ที่มันอาจจะทำให้มี แต่การที่ต้องสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายถึงว่าการอัดงบเข้าไปเนี่ยในระยะยาวอาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับ ระยะสั้นคุณได้ยอดนะนะครับ ยิงแอดเข้าไปอัดเข้าไปเนี่ยอาจจะได้ยอดสูงขึ้น แต่เปอร์เซ็นต์มันอาจจะค่อยๆตกลง เพราะกลุ่มเป้าหมายมันอาจจะค่อยๆลดลง คนที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าอาจจะค่อยๆลดลงนะครับ แล้วก็กลุ่มคนที่เป็นคู่แข่งอาจจะค่อยๆเพิ่มขึ้น นั่นหมายถึงว่าใช้งบมากขึ้น อาจจะได้ยอดขายสูงขึ้น แต่ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์อาจจะค่อยๆตกลงนะครับ ทีนี้เราจะมีวิธี คุยกันตรงนี้ยังไงบ้าง เราจะมีวิธีทำการตลาดหรือทำแอดยังไงให้มีประสิทธิภาพบ้าง ทีนี้เราต้องมาคุยกันถึงเรื่องของ Funnel Funnel เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้จักหรือหลายคนอาจยังไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆจะมีพูดถึงเรื่อง Funnel แบบละเอียดยิบไว้นะ มันคือเรื่องของการคัดกรองลูกค้า มันคือการที่เราวัดผล ว่าเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยมีลูกค้าแต่ละขั้นแต่ละตอนก่อนจะมาถึงซื้อของตั้งแต่ยังไม่รู้จักเราจะมาเป็นลูกค้าเราเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง มีขั้นตอนอะไรบ้าง และแต่ละขั้นตอนเรามีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ ในนี้เราจะมาคุยกันถึงเคสยกตัวอย่างเคสจริงวันนี้เลยละกันจะได้เห็นภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณยิงโฆษณาไปนะครับ เพื่อให้มีลูกค้าเนี่ยมาเห็นหน้าร้านของคุณ หน้าร้านของคุณอาจจะเป็นร้านร้านจริงๆเลยตั้งหน้าร้านอยู่ริมถนนในซอยอะไรก็ว่าไป หรืออาจจะเป็นร้านออนไลน์ ร้าน Facebook ร้าน ไอ จี ร้านเว็บไซต์อยู่บน YouTube อะไรก็ได้นะครับ การตั้งหน้าร้านแบบนี้แล้วคุณก็ยิงโฆษณาให้มีคนมาเห็นร้านของคุณเยอะๆ หรือ traffic นั่นเอง คนเหล่านี้คือคนที่แค่เดินผ่านหน้าร้านถูกไหม นะครับ แค่เดินผ่านหน้าร้านยังไม่ได้เป็นลูกค้านะครับ มีคนเดินผ่านหน้าร้านพันคน พันคนปุ๊บ เห็นป้ายหน้าร้านปุ๊บ เดินเข้ามาในร้าน ครึ่งหนึ่งแล้วกัน นะครับห้าร้อยคน เดินเข้ามาในร้านปุ๊บ เห็นของโอ้จัดสวยดีเนาะ เดินเดินเดินหยิบจับขึ้นมานะครับ ห้าร้อย เหลือ สองร้อย คน หยิบสินค้าขึ้นมาดูอยู่ สองร้อย นะครับ สองร้อย คนเนี่ยมีอยู่ หนึ่งร้อย คนที่ตัดสินใจว่าเอาสินค้าไปจ่ายเงินกลายเป็นลูกค้านะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างง่ายๆ ว่าลูกค้าคนหนึ่งตั้งแต่ที่เขาไม่รู้จักเราเลย แล้วเห็นหน้าร้าน เดินเข้ามาในร้านหยิบสินค้าตัดสินใจซื้อขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ ในความเป็นจริงมันจะละเอียดกว่านี้เยอะ เห็นโฆษณา ทัก inbox มา แอดมินปิดการขายเข้าสู่ขั้นตอนการจ่ายเงิน หรือจะเป็นขั้นตอนการเข้างานสัมมนาไปดูงานไปดูตัวอย่างสินค้าไปทดลองไปดูห้องตัวอย่างไปทดลองขับ เสร็จแล้วถึงจะค่อยตัดสินใจซื้อ มันจะมีขั้นตอนแล้วแต่ธุรกิจ อันนี้มันจะเป็นเรื่องของการทำ funnel หรือการทำ journey นะครับที่แต่ละธุรกิจจะไม่เหมือนกัน หรือแม้แต่ธุรกิจเดียวกันก็จะมีวิธีทำไม่เหมือนกัน ทีนี้ถ้าสังเกตแล้วเนี่ยไอ้ขั้นตอนที่ผมพูดเมื่อกี้ตั้งแต่เห็นหน้าร้าน เห็นหน้าร้านใช่ไหมครับ เป็นรูปกรวยนะครับ เห็นหน้าร้าน เข้ามาในร้าน ห้าร้อย หยิบของ สองร้อย ซื้อของ หนึ่งร้อย มันคือการที่คุณเท traffic ใส่เข้ามาด้านบน แล้วกรองลงมาจนเหลือลูกค้าด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกว่า เฮ้ย อย่างนี้ขออัดงบเลย อัดงบด้านบนเลย เพราะเรารู้ตัวเลขอยู่แล้วว่าข้างบนเนี่ยลูกค้าพันเนี่ยมีคนเห็นหน้าร้านพันหนึ่งจะกลายเป็นลูกค้าหนึ่งร้อยงั้นขออัดงบเลย วิธีได้ไหมแน่นอนตามทฤษฎีมันได้ แล้วดูแล้วก็ได้ก็สิบต่อหนึ่งไง ถ้าเกิดคำนวณค่า ad ขึ้นมาแล้ว สินค้าคุณขายขึ้นมาคิดเป็นเม็ดเงินบอกว่าลงเงินเท่าไหร่ได้กำไรครึ่งหนึ่งอ้าวอย่างนั้นคุ้มก็อัดเลยนะครับ แต่มันก็จะกลับไปสู่เรื่องเดิมที่บอกว่าแล้ววันที่คู่แข่งเยอะขึ้นล่ะ วันที่คู่ มีกลุ่มลูกค้าหายไป กลุ่มลูกค้าลดลงล่ะ กลุ่มเป้าหมายลดลงล่ะนะครับ ถึงวันนั้นระยะยาวนั่นหมายถึงว่าวิธีอัดงบ จะไม่ work นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีทำที่น่าสนใจมากกว่าคือการที่คุณรีด lead หรือ optimize funnel แต่ละชั้นของคุณเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น มาคุยกันว่ามันคืออะไร ลูกค้าพันคน เห็นหน้าร้านแล้วเข้ามาแค่ห้าร้อย จริงๆคำถามที่ต้องตั้งคือไอ้คนที่ไม่เข้าห้าร้อยเพราะอะไร เขาไม่ใช่ลูกค้าของคุณหรือเปล่าโอเคงั้นไม่ว่ากันแต่คือเขาเห็นหน้าร้านเสร็จปุ๊บหน้าร้านคุณไม่สวยหรือเปล่าคุณจัดหน้าร้านไม่ดีหรือเปล่าหรือ ad ที่คุณยิงออกไปคอนเทนต์ไม่โดนใจเขาหรือเปล่านะครับหรือภาพเสียงสี copyright หลายๆอย่างหน้าร้านคุณมันดูไม่สะอาดไหมหรือประตูมันดูเอ้ยลืมพลิกป้ายเปิดหรือเปล่าลองไปหาเหตุผลว่าทำไงตัวเลขห้าร้อยนี่สูงขึ้น ให้คนเข้าร้านมาเป็นหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยสูงขึ้นนะครับถัดมาปุ๊บลูกค้าที่เดินเข้ามาในร้าน ห้าร้อยคนหยิบสินค้าแค่สองร้อยไอ้สามร้อยคนที่เข้ามาในร้านแล้วจริงๆเข้ามาแล้วทำไมไม่หยิบของดู ชั้นเราไม่สะอาดไหมหรือว่าสินค้าเราวางสูงไปวางต่ำไปเชลฟ์เรามันหยิบยากหรือเปล่าหรือสินค้าเราดูไม่น่าจับเรามีแอลกอฮอล์วางให้เขาด้วยให้เขารู้สึกปลอดภัยที่จะหยิบสินค้าเรานะครับของเหล่านี้คือขั้นตอนจะเราก็มาดูว่า จะเพิ่มสองร้อย ให้ถึงยังไงนะครับ เสร็จแล้วสุดท้ายเรื่องของการซื้อทำไมลูกค้าหยิบสองร้อยคนซื้อแค่ร้อยคนนั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วสินค้าคุณอาจจะติดเงื่อนไขหรือเปล่าเช่นราคาแพงไปไหม นะครับหรือว่าไม่มีคนที่คอยปิดการขายหรือคนที่คอยอธิบายสินค้าให้เขาฟังนะครับหรือว่าแอดถ้าเป็นออนไลน์แอดมินของคุณคืออาจจะตอบไม่ดีพอหรือเปล่านะครับวิธีเหล่านี้คือวิธีที่การที่สังเกตว่า lead ที่เข้ามาหรือ traffic ที่เข้ามาคือพันคนเท่าเดิมนะแต่เรามานั่งคุยกันว่าจะ optimize ยังไงให้แต่ละขั้นตอนมันสูงขึ้นนั่นหมายถึงว่าคุณไม่ต้องใช้ lead เพิ่มไม่ต้องเพิ่มงบใช้ลูกค้าแค่พันคนนะครับพันคนตอนหัวเหมือนเดิมแต่ทำไงให้ตัวเลขแต่ละขั้นมันสูงขึ้น ถ้าแต่ละขั้นมันสูงขึ้นสุดท้ายลูกค้าที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยก่อน Optimize เนี่ยมีลูกค้าอยู่ร้อยคน หนึ่งพัน ได้หนึ่งร้อยคนมันจะเพิ่มเป็นสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยโดยที่คุณใช้ฐานโฆษณาหรือฐาน traffic ที่คุณเอาใช้ใช้ ad เข้ามาเนี่ยเท่าเดิมด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นวิธีที่ถูกต้องกว่าในการที่คุณจะเอา traffic มาใช้ให้คุ้มค่านั่นเองรีดรีดออกมาให้หมดแต่ละชั้นแต่ละ funnel ออกมา การขายเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ คุณสามารถที่จะเอาลูกค้าคนเดิมมาขายซ้ำได้ ธุรกิจคุณสามารถ upsell ได้ downsell ได้ cross sell ได้ follow up ได้ ให้ลูกค้ากลายเป็นลูกค้าประจำ มี subscription ได้นะครับ ให้ลูกค้าจากซื้อ หนึ่ง ครั้งกลายเป็นซื้อประจำ สินค้าคุณใช้แล้วหมดไปต้องใช้รายเดือนหรือเปล่า สินค้าของคุณเป็นแบบซื้อแล้วมีของแถมหรือมีอะไรต้องใช้คู่กันไหม ซื้อกล้องต้องมีกระเป๋าหรือเปล่า ต้องมีเลนส์ไหมนะครับ ของเหล่านี้เนี่ยมันเป็นของที่คุณสามารถที่จะเอามาผนวกเพิ่มเข้าไปได้มหาศาล รีดลูกค้าแต่ละ funnel ออกมาให้เต็มที่ ธุรกิจไม่ได้อยู่ได้ด้วยลูกค้าใหม่ ธุรกิจอยู่ได้ด้วยลูกค้าซื้อซ้ำ เพราะฉะนั้นวิธีที่คุณต้องทำคือทำยังไงให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยรักคุณนะครับ แล้วก็ทำไงให้เขากลายเป็นลูกค้าที่อยากซื้อแต่ของของคุณ ติดแบรนด์ของคุณ ติดร้านของคุณ รักในแบรนด์ รักในตัวคุณ และเขาซื้อซ้ำเพิ่มเรื่อยๆ มาซื้อประจำเพิ่มเรื่อยๆ ลูกค้าเก่าคือสิ่งที่ควรรักษาที่สุด การที่จะหาแต่ลูกค้าใหม่มาเติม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 และลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าไหลออกไปเรื่อยอันนี้ไม่ถูกนะครับ รักษาลูกค้าเก่าก่อน แล้วค่อยคิดว่าจะเพิ่ม traffic ใหม่เข้ามายังไงบ้าง เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นคำตอบได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่คุณจะทุ่มงบเพิ่ม traffic หรือเพิ่มคนเข้ามาอย่างเดียวเลยเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคลิปนี้เราไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ และสำหรับทุกท่านที่มีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆ หรือแม้กระทั่งมีไอเดียดีๆ ในมุมมองอื่นๆ อยากมาแชร์กันทิ้งไว้ได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ และถ้าหากชอบคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราจะทำออกมาให้เรื่อยๆ จากตั้งหลัก by PSO ครับ